แกะเส้นจากภาพจริง EP 7 มาวาดถั่งหูลู่กระต่ายกันค่ะ วิเคราะห์โครงสร้างก่อนเลย ตัวกระต่ายก็จะประกอบไปด้วยวงกลมที่เป็นแก้มยุยๆนะคะ แล้วก็วงกลมใหญ่ๆเป็นหน้า ด้านบนเป็นวงรีหูกระต่ายค่ะสำหรับสตรอเบอรี่วิธีการวาดก็คือวาดวงรีด้านล่างเป็นอันใหญ่และวงรีด้านบนเป็นอันเล็กค่ะและขีดเส้นเชื่อมก็จะออกมาเป็นผลสตรอเบอรี่แบบนี้เลย ลบเส้นด้านในออก ใส่เม็ดนิดนึงน่าง่ายใช่ไหมล่ะ อันด้านล่างก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็วาดไม้ด้วยนะ มาลองวาดจริงกันเลย เริ่มจากวาดวงกลมที่แก้มก่อนค่ะ แล้วก็วาดวงรีด้านบนเป็นหัว ขีดเส้นเชื่อมจากหัวไปแก้มนะ วาดหูค่ะ วาดเส้นแกนหน้าค่ะ แล้วก็ใส่ตากับจมูก วิธีวาดสตรอเบอรี่ก็ตามที่สอนตะกี้เลยค่ะ วงรีด้านล่างใหญ่ วงรีด้านบนเล็กจ้า แล้วก็ขีดเส้นเชื่อมเป็นเส้นโค้งอ้อมวงรีด้านบนเลยนะ แล้วก็วาดเส้นไม้ เราอยากเพิ่มสัดส่วนตรงไหนให้ดูอ้วนขึ้นก็สามารถเติมเส้นทับๆกันลงไปได้เลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะตัดเส้นอีกรอบนึง มาตัดเส้นรอบที่3ค่ะ ทีนี้เราก็จะตัดเส้นแต่รอบนอกแล้วนะ นี่ หมุนหน้ากระดาษให้เข้ากับความถนัดของมือด้วยนะ เติมเม็ดค่ะ เติมไม้ก็จะได้ถั่งหูลู่กระต่ายแบบนี้เลย ระบายสีถั่งหูลู่ด้วยบัตรฟรี Procreate อีกแล้ว วันนี้มีนใช้บัตร Copperhead ค่ะ อยู่ในหมวด Drawing นะ ลักษณะของบัตรจะมีความเป็นเส้นเส้นมัดรวมกันค่ะ เป็นกลุ่มก้อนเลยนะ วิธีการระบายเราใช้วิธีการระบายไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ขึ้นลงก็ขึ้นลง ซ้ายขวาก็ซ้ายขวา แต่เราจะไม่ระบายวนถูๆเป็นวงกลมนะคะ เพราะว่าตัว texture เขาจะหายไปนะมีนก็จะไล่ขีดเป็นเส้นโค้งค่ะไปตามขอบเลยนะ ตัวสตรอเบอรี่มีนระบายเป็นเส้นทะแยงมุมค่ะ แล้วก็ขีดตามขอบนะคะ นี่มีระบายถูวนๆให้ดูมันจะดู texture ไม่สวยนะ ให้ใช้วิธีการขีดแบบนี้ค่ะ ขีดขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนสีค่ะ ให้อ่อนลงเรื่อยๆตามลำดับค่ะ ขีดไปเรื่อยๆแบบนี้เลย เขาก็จะดูมีความเป็น เส้นเส้น ชิ้นด้านล่างก็จะทำเหมือนกันเลยค่ะ ระบายสีกลางๆลงไปทั้งชิ้น แล้วก็ระบายสีเข้มตรงขอบค่ะ ใช้วิธีขีดเอานะ ลักษณะก็จะ feel สีชอล์ก สีเทียน สีไม้ อะไรประมาณนี้ค่ะ ดูมีความแห้งๆนิดนึง ก็มาระบายตาค่ะ นี่ก็จะใช้วิธีขีดเหมือนเดิมเลย ขีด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 ลงไปแบบนี้ไม่ถูวนนะ เติมน้ำตาลเคลือบค่ะ มีนใช้สีขาวค่ะ ขีดไปตามขอบแบบนี้เลย แล้วก็จะมาขีดเป็นเส้นเล็กๆค่ะ ให้กินพื้นที่เข้าไปในตัวสตรอเบอรี่นะ ปรับบัตรเล็กๆแล้วก็ขีดลงไปใกล้ๆขอบค่ะ เราจะขีดให้เห็นพื้นที่ของขอบยังอยู่ครบนะคะ เพื่อให้ดูมีความ เคลือบ นิดๆ แต่ว่าถ้าเราทับเส้นขอบไปทั้งหมดเลยเนี่ย ตัวสตรอเบอรี่มันก็จะรูปทรงไม่เหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นให้เราขีดแล้วเหลือเส้นขอบของตัวสีสตรอเบอรี่เอาไว้ด้วยนะ โมจิด้วยจ้ะ ตรงด้านหน้าที่ขีดลงไปมันก็จะเป็น feel น้ำตาลที่เคลือบอยู่รอบๆตัวสตรอเบอรี่นะคะ จากนั้นมีนก็จะเติมเมล็ดของสตรอเบอรี่ลงไปนิดนึง ก็จะได้ถั่งหูลู่แบบง่ายๆด้วยบัตรฟรี Procreate แล้วล่ะ สำหรับใครที่ชอบพื้นผิวเงาเงาวาวๆแบบนี้เลยนะ เจอกันได้ในคอร์สหวานละมุนนะคะ โบนัสพิเศษสำหรับนักเรียนในคอร์ส
มอชานีจะวาดรูปง่ายๆ